ชิปลักษณะนี้คล้ายๆถ้าแทงสนุกก็คือ
สกรู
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 สกรูแทงสนุกเป็นไหม
เป็นฮะเป็นฮะ
สกรู
กดลงต่ำ
เขาเรียกสกรูตูดป่ะ
อ่าสกรูตัวนะ
สกรูผมเคยกดลงต่ำสกรูฮะฮือฮากรีดทั้งร้าน
สักราชเป็นไง
ขาด
สักหลาดขาดฮะบอกสกรูก็ได้
คนละตะโกกันแล้วป่ะเว้ย
ครับผม อ่ะมาโหดบ้างฮาบ้างครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันนี่ไปดูครับ
ไปดูครับ โหดบ้างอะบ้างครับ
โหดบ้างฮาบ้าง
นี่ครับ
ดูครับผมสามหนุ่มฮะเล่นชิงช้าครับแหม
ครับ เล่นจิตใจอยู่ครับ
มีความโอ้โห
ไม้หักครับคุณผู้ชมครับดูครับโอ้โห
ไม้มันรับน้ำหนักไม่ไหวครับ
คนข้างบนแน่นี่
ไม่ทันนะครับดูครับ
เกือบจะ โอ้ยเกือบทิ่มฮะ
คนข้างบนนี่จัดไว้นะ
หัวทิ่มเต็มกระบาลอร่
โอ้เสียวฮะ อันนี้ครับปีนเหมือนจะไปซ่อมอะไรสักอย่างฮะแล้วทรงตัวไม่อยู่ครับ
อย อ ร่
โอ้โห
ดูน้องหมา
อยลงสระ
น้องหมา
ดูฮะลงมาแล้วแบบมันจังหวะ
แล้วเลย
balance ไม่ได้ครับลงมาเลยฮะโดดลงน้ำดีกว่า
อ ร่
ช่วงนี้ทำไมมีแต่ฝรั่งไม่ฉลาด
อยลงสระเลย
ครับผม นะเป็นช่วงรวมนะมาดูอันนี้ฮะ
รวมทั้งคนที่นำเสนอด้วย
เข้ามาในบ้านใจเย็นฮะดูให้จบก่อนนะโอ้
อ
ยดูครับประตูปิดแรงไปแล้วนาฬิกาอยู่ๆเจ้ากรรมร่วงดูฮะโอ้โหอันนี้ถือว่าโอ้โห
ร่อยเต็มกระบาล นี่ก็โอ้โง่ครับ
แม่นมากนะ
เจ้ากรรมนายเวรเลยดูสาวคนนี้ครับ
ครับดูครับทำอะไรครับ
แม่ดูครับโพสท่าสวยงามครับแล้วก็
อุ้ย
โง่ครับเจ็บครับดูครับ
แม่มันกำลังจะแบบผ่อนคลายขั้นสุดฮะ
ดูครับไม่ยอม
ไม่มีตัวยึดเนี่ย
แล้วน้ำหนักมันเทไปด้านหลังครับดูครับ
ดูแล้ว
เออ
ล้มไปเลยฮะปากโอ้โหเกือบตาย
เกือบตายเลย
อันนี้ฮะ
กระโดดอีกแล้ว
ทัมโบรีนนะฮะกระโดดสองรอบครับไอ้หนู
กระโดดสองคน
ดูครับแม่
เอา
มันเกินไปเกิน
ไปกันเลยนี่
เกินไปแต่ไม่
ไปสปริงฮะ
หล่นฮะยังคาอยู่ฮะแม่ดวงดีฮะดวงดี
โอ้
ดูคุณยายคนนี้ครับ
ดวงไม่ดี
ฉันอะไรนะ
โทรศัพท์
ฉันเธอทำไมไม่ได้ยินเสียงเลยตัวเอง
อันนั้นมันดูครับดูแล้ว
ตัวเองพูดหน่อยสิสัญญาณไม่ดีหรือไง
ฮัลโหลฮัลโหลใหญ่เลยอ้าว
เอาดิ
อ่า
มันขวดดีว่าเฮ้ยโอ้โหนี่ลืมจริงๆฮะกล้องวงจรปิดถ่ายได้ฮะ
ฮัลโหลแล้วยิ้มด้วยนะ
คุยกับคุณตาตาฉันขอเงินมาหรือยังไงหิวข้าวเนี่ย
ฮัลโหล
เฮ้ยฮัลโหลเอามาใช่นี่นะ
อ้าว
โอ้โหนี่หนักเลย อันนี้หนักแล้ว
อันนี้น่ารัก
ครับผม
อันนี้น่ารัก
นะฮะ ก็ นะฮะผ่านไปนะแจกเสื้อเลยนิ้ง2ตัวเช่นเคยนะผมเข้าไปตอบคำถามแฟนเพจ Sport Tip แชร์คลิปโปรโมทไปใน Facebook ของคุณนะตะกี้พูดเรื่องตำรวจอ้วนพอดีเลย มีเรื่องหนึ่งมาเลย ชื่อจ้อนนะฮะคุณจ้อนก็อ้วนอยู่ๆก็คือเป็นคนเคยหุ่นดีฮะแต่ว่าผอมแล้วก็อ้วนขึ้นมามีพุงขึ้นมาอยากลดน้ำหนักพี่เพลินไปเห็นมันมีแผ่นแปะอยู่ตรงสะพานลอยฮะเขียนว่าลดน้ำหนักวิธีใหม่ลดได้
อืม
100% โทรมาเลย
อืม
เขาก็คิดอยู่หลายวันเอาไงดีวะก็เลยโทรไปปุ๊บก็เป็นเสียงผู้หญิงรับ
เราโง่เขา
มีทั้งหมด3เลเวล
อืม
ลดได้แน่นอน 100% สนใจซื้อไหมคะ
อืม
ไอ้จอนก็บอกงั้นเลเวล1ลองเลเวล1ก่อนอยากจะรู้ไงเลเวล1เลเวล1 15,000ค่ะ
อืม
แพงไหมแพงเลยนะ
อืม
จอนก็โอเคครับผมอยากผอมอ่ะโอนเลยฟุบ วางสายเขาก็รอว่าจะยังไงต่อรุ่งขึ้นฮะ ตอน7 โมงเช้ามีเสียงกดออดหน้าบ้านกริ๊งจอนก็เดินออกไป เป็นผู้หญิงฮะหน้าตาน่ารักเลยใส่เสื้อเอวลอยมา
อืม
แล้วก็บอกว่าเลเวล1ถ้าพี่วิ่งจับหนูได้หนูจะยอมเป็นของพี่
อืม
แล้วผู้หญิงก็วิ่งหนีไปฮะไอ้จอนก็วิ่งตามฮะ วันแรกไม่ได้ตามไม่เจอฮะวันที่2ตามไม่เจอวันที่3ตามไม่เจอ7วันน่ะถึงจะจับได้ พอจับได้ปุ๊บก็
อืม
แล้วพอกลับมาบ้านปุ๊บ เฮ้ยเราวิ่ง7วันเราไม่รู้ตัวผอมลงไปฮะผอมน้ำหนักลดไป
อืม
3-4 โล เฮ้ยก็เริ่มสนใจแต่ยังมีพุงอยู่สนใจละเฮ้ยเลเวล2ต่อดีกว่าก็เลยโทรไปฮะผมขอเลเวล 2 ครับ
วันนี้มีสามเลเวลเลย
เลเวล 3ผมขอเลเวล2ฮะ เลเวล2 20,000 บาทแพงไหมพี่
อืม เพิ่มอีก
จอนก็โอนอีกรุ่งขึ้นมาปุ๊บมีเสียงกดออดกริ๊ง ออกไปฮะ
คนเดิมไหม
เป็นผู้หญิงเซ็กซี่กว่าเดิมอีกหุ่นนางแบบเลยคราวนี้แบบใส่แบบเว้ามาเลยแบบถ้าพี่จับหนูได้หนูจะยอมเป็นของพี่แล้ววิ่งหนีไปอีกฮะจอนก็วิ่งไล่อีกแต่ผู้หญิงนี่วิ่งเร็วมากวันแรกไม่ได้วันที่2ไม่ได้วันที่3ไม่ได้
ไปครับ
7 วันอีกแล้ว
อีกอาทิตย์นึงอีกจับได้ครับผอมลงไปอีกฮะกล้ามท้องเริ่มมีเงาเงาขึ้นมาแล้วพี่เพราะวิ่งวิ่งทุกวันไง
อืม
จอนก็แบบเฮ้ยอย่างนี้เลเวล3โอ้โห หุ่นดีแน่นอนณเดชน์แน่นอนโทรเลยเลเวล3ผมขอเลเวล3อะ
คราวนี้จอนวิ่งหนี
เลเวล3 30,000
ใช่ไหมจอนวิ่งหนีป่ะ
ไม่ใช่ไม่ถูกไม่ถูกเลเวล3 30,000โอนเลย แล้วรอรุ่งเช้า มีเสียงกดออดมาตั้งแต่ตี
กดออดไหม
5เลยกรี๊ดจอนเดินออกไป คราวนี้เป็นผู้ชายฮะ
อ่า
ตัวดำๆฮะเข่าหนาๆกล้ามล่ำๆเลยฮะแล้วก็พูดว่าถ้าพี่หนีผมไม่พ้นน่ะพี่จะเป็นของผม ครับผม
วิ่งหนี
จอนก็ต้องวิ่งไงเพราะว่าถ้าพี่หนีผมไม่พ้นอ่ะพี่ต้องตกเป็นของผม นี่ดำๆกล้ามๆเลยพูดโอ้จอนวิ่งโอ้โห วิ่งหายไปเลยฮะ
ไม่ต้องรอ 7 วันนะ
วัน
ยังมีเยอะ
นี้ปูยาวมากแต่ว่าก็เหงาๆนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีคุณรู้สวัสดีครับ โอ้
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าเวลา ทุ่ม 10 นาทีลาไปก่อนสวัสดีครับ